มาสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO ครับ อ่ะ ก็วันนี้นะครับมาคุยเรื่องที่ผมเกริ่นไว้ ใน เอ่อโพสต์ใน YouTube เนาะว่าเฮ้ย ทำไงให้ตัวที่ตายไปแล้วในเกนชินเนี่ยกลับมาเล่นได้ <laughs> คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกาวนะครับแล้วก็เอ่อ มันไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้ลึกอะไรหรอกคือมันสั้นๆนิดเดียวนะครับไม่มีอะไรมากว่าเฮ้ยก็อยากให้มันเล่นได้ก็เลยแบบหาทางให้มันแบบเฮ้ยต้องทำงี้ถึงจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ อย่าอย่าซีเรียสนะครับดังนั้นเนี่ยไปฟังกันขำๆไป แน่นอนว่า ตัวที่ คนอยากให้เล่นได้เนาะแต่ว่าสองคนเนี้ยอย่างซินยอร่าแล้วก็ คาปิตาโนเนี่ย ผมว่ามันเป็นคนคนละกรณีกันเพราะว่าซินยอร่าเนี่ยโดนปาด และเห็นเลยว่าตาย ส่วนเอ่อคาปิตาโนเนี่ย เอ่อเรียกว่าตายแต่ไม่ตาย คือ พูดยากเออแต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้รู้สึกว่าเออมันยังมีหวังอยู่ก็คือ โลกของ เทวัตเนี่ยมัน มีกฎของมัน และ เอ่อมันมีสิ่งที่เรียกว่าเลไลเนาะซึ่งไอ้เลไลพวกนี้เนี่ยมัน มันเหมือนเป็นความทรงจำอะที่มันเก็บไว้อยู่ทีนี้เนี่ยพอมันบอกแบบเนี้ย มันทำให้ผมอ่ะ ผมจะยกตัวอย่าง อันนี้คือ เอ่อ ที่ผมทำไว้นู่นนี่นั่นแต่ว่าไอ้พวกข้างบนไม่เกี่ยวที่ผมอยากจะให้ดูคือ ผมจะย้อนไปที่เติร์ด คือเติร์ดเนี่ยมันมีโลกในหลายลักษณะในหลายแบบ เหมือนกับเทวัตที่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า เทวัตในเกนชินอ่ะมันเป็นโลกแบบไหนเว้ยซึ่งผมเคยกล่าวไปนิดหน่อยว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็น โลกที่อยู่ในทะเลควอนต้านะเป็นจักรวาลฟองอากาศซึ่ง อ่ะจักรวาลฟองอากาศคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันแป๊บนึงนะเราจะค่อยๆอธิบายว่าโลกใน แบบของเติร์ดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีหลายหลายแบบมากเนาะซึ่งหลักๆผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนคือโลกจริงกับทะเลควอนต้าเดี๋ยวนะขอเอา ปากกามาไว้ก่อนอ่ะโลกจริง กับทะเลควอนต้าตรงนี้นะครับ ซึ่งโลกจริงกับทะเลควอนต้าเนี่ยโอ้ยโทษโทษมันจะแบ่งออกง่ายๆคือ เอ่อจักรวาลโฮโยเวิร์ส เนาะโฮโย เวิร์ส มันจะถูก สร้างขึ้นมาในพื้นฐานของต้นไม้จินตภาพ ต้นไม้ นี่คือต้นไม้ อ่ะ เดี๋ยวนะขอเช็คภาพโอเคต้นไม้ต้นเนี้ยมันคือต้นไม้เอ่อต้นไม้จินตภาพถ้าถ้าใครเล่น Star Rail เนี่ยมันจะมี เอ่อในอาร์ไคในเอกสารบอกเลยว่าเนี่ยมันมีทฤษฎีเกี่ยวกับต้นไม้จินตภาพ อ่ะต้นไม้มีรากมีใบมีกิ่งนู่นนี่นั่นอย่างนี้จริงๆมันมีรูปที่ผมเคยวาดไว้เก่าๆแล้วเดี๋ยวนะ <laughs> ผมรู้สึกว่ารูปนี้มัน <laughs> มันวาดสดไปหน่อยวะแป๊บนึงนะขอขอไปหาแป๊บ อ่านี่คือรูปที่ผมเคยวาดไว้ซึ่งมันอยู่ในคลิปเอ่อกาว เออลองลอง search ว่าอะไรนะป๋องกาว Podcast นะครับจะเจอจะเจอซีรีส์ที่ผมทำไว้คือป๋องกาว Podcast ทั้งหลายนะครับซึ่งมันเป็นกาวทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเออแต่มันก็จะมีอธิบายหลักการว่านู่นนี่นั่นอะไรยังไงอ่ะทีนี้เนี่ย ผมที่เอาที่เอารูปนี้ไม่ดูก่อนเพราะว่าอยากจะอธิบายสั้นๆเผื่อว่าใครที่ไม่ได้ติดตาม เอ่อซีรีส์ Honkai Third หรือว่าซีรีส์ Honkai Star Rail เพราะว่าอ่ามันใช้หลักการนี้อธิบายจักรวาลทั้งหลายของเกมค่าย HoYoverse ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่า ผมยังไม่ฟันธงว่าเกนชินจะอยู่ในนี้ไหมแต่คิดว่าอยู่ ส่วนตัวเราคิดว่าอยู่และแม้แต่ Zenless Zone Zero ก็คิดว่าอยู่ นะครับทีนี้ไอ้ต้นไม้นี่คืออะไรต้นไม้เนี่ยให้เปรียบเสมือนเป็นโลกจริง โลกจริงคืออะไรก็คือโลกที่เราอยู่เนี่ยนะครับก็คือโลกโลกที่เราอยู่เอ่อแป๊บนึงนะขอขยับไปหน่อย เอ่อ ขยับขอขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปแถวๆนี้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ต้นไม้คือโลกจริง โลกจริงเช่นอะไรเช่นโลกเช่นดาวพุธดาวศุกร์เนปจูนพลูโต อะไรก็ตามที่อยู่ในระบบสุริยะหรือ ไกลออกไปนะครับนั่นคือโลกจริงแต่ที่นี่เนี่ย โลกไม่จริงคืออะไรล่ะโลกไม่จริงก็คือที่อยู่นอกต้นไม้นี่ครับ โลกที่อยู่นอกต้นไม้นี่คือ เอ่อต้นไม้เนี่ย มันมี concept ประมาณว่าเอ่อรอบๆต้นไม้เนี่ยมันเป็นทะเลที่เรียกว่าทะเลควอนต้าอ่ะไอ้สีม่วงเนี่ย นี่คือทะเลควอนต้า ไอ้ต้นไม้ที่เรียกว่าต้นไม้จินตภาพหรือโลกจริงเนี่ยมันจุ่มอยู่ในในน้ำครับอ่ะทีนี้ไอ้น้ำเนี่ย มัน มีฟองเต็มไปหมดเลยไอ้ฟองเหล่านี้คือโลกต่างๆที่ถูกเรียกว่า จักรวาลฟองอากาศเนาะทีนี้เนี่ยไอ้จักรวาลฟองอากาศเนี่ย ก็คือโลกที่ไม่จริงและพร้อมจะแตกสลาย มันคือมันเปราะบางขนาดนั้นเลยถึงได้เรียกว่าฟองอากาศนะครับเพราะว่า มันสามารถพังทลายได้ง่ายๆทีนี้เนี่ยไอ้โลกฟองอากาศพวกนี้เนี่ย เอ่อผมผมเคยอธิบายไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะอธิบายดีกว่าหรือแย่กว่ารอบที่แล้ว ลองไปดูอีกคลิปคู่กันก็ได้นะที่ผมอธิบายเอาเป็นว่ารอบนี้จะลองอธิบายณปัจจุบันแล้วกันนะเออไม่รู้ว่าจะพูดดีขึ้นหรือแย่ลงนะฮะ คือไอ้โลกจริงเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าคือ พูดถึงต้นไม้มันจะมีใบไม้ใบไม้พอมันแห้งเหี่ยวครับมันก็จะตกมันก็จะใบไม้ก็จะร่วงหล่น พอใบไม้มันร่วงหล่นนะครับไอ้ใบไม้เหล่านี้มันเปรียบเสมือนข้อมูล ข้อมูลของโลกจริงที่มันแบบเหมือนมันมันตายไปแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันหล่นลงไปในน้ำแล้วน้ำเนี่ยมันก็ดูดซึม สลายกลายเป็นข้อมูลและสร้าง ก่อให้เกิดเป็น เอ่อข้อมูลใหม่ขึ้นมา ซึ่งไอ้ข้อมูลใหม่อ่าไอ้ไอ้รูปเนี้ยที่ผมเห็นเห็นรูปคนสีแดงสีเขียวสีฟ้าไหมครับ สมมุติง่ายๆว่าข้อมูลของคนสามคนเนี้ย แม่งตกลงมาในทะเลควอนต้า เป็นภาพฉายเป็นภาพสะท้อนหรือเป็นภาพตกกระทบอะไรก็ว่ากันไป เกิดเป็น คนใหม่ขึ้นมา เป็นหนึ่งคนที่มีส่วนผสมของคนสีแดงสีเขียวสีฟ้า พอพอจะเข้าใจ concept ไหมว่าเฮ้ย อาจจะมีคนมนุษย์มนุษย์คนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของสามคนเนี้ยมันเกิดเป็นคนเนี้ยซึ่งไอ้สามคนเนี้ยมันอยู่บนโลกจริง อันนี้คือโลกควอนต้า อ่ะประมาณนั้นก็คือเอ่อให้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  เข้าใจง่ายๆว่ามันเป็นทะเลข้อมูลที่สามารถ ข้อมูลมันเละเทะมันปนเปมันแบบเอามากวนกันแล้วมันกลายเป็นสิ่งใหม่ได้อะไรประมาณเนี้ยหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งเก่าที่ เอ่อมันจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมยกไว้ใน part เอ่อคลิปที่แล้วที่เป็นป๋องกาวก็คือพี่เมย์ พี่เมย์เนี่ย ไรเดนเมย์ไรเดนโชกุนหรืออาเครอน เหล่านี้เนี่ย เกิดจาก การ เอ่อขาดหายของข้อมูลอย่างเช่นอย่างเช่นอะไร เขาชื่อเมย์ใช่ไหมครับ เขาชื่อเมย์ เมย์ แล้วถ้าตัว M หายเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นครับ ตัว M หาย ก็เลยกลายเป็น A ไง เพราะอะไรเพราะข้อมูลที่ตกลงมาจากใบไม้อ๋อ มันมันสลายมันหายมันแบบโดนกวนไปอะไรไงไปตัว M มันก็เลยหลุดออกไป อธิบายอย่างนี้เข้าใจปะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมอธิบายงงไหมนะแต่ว่าที่จะสื่อก็คือในทะเลควอนต้าเนี่ยข้อมูลอาจจะเกิดการหายหรือแหว่งหรืออะไร หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่า นั่นแหละนะครับ มันถึงได้เกิดความหลากหลายทั้งๆที่มันเป็นคนคนเดียวกัน ขึ้นมานะ อ่ะอย่างเปล่าเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นนะแต่ว่าหน้าคล้าย คือด้วยความที่ทรงผมใส่แว่น คือแบบผิดอย่างเดียวคือสีตาสีตาของไรเดนเนี่ยจะต้องเป็นสีม่วงเนาะแต่ว่าของเปล่าเป็นสีฟ้าก็เลยแบบเออแค่หน้าคล้ายเฉยๆยังยังไม่ถือว่าเป็นนะครับแต่ว่า ดูจาก ดูดีๆเนี่ยดูทรงผมสองคนนี้นะ ใส่แว่นเหมือนกัน เนี่ยสองคนเนี้ยใส่แว่นเหมือนกัน สีตาไม่เหมือนแต่ใส่แว่นทรงผม เหมือนสีผมเหมือน ผมก็เลยรู้สึกว่าเออแอบแอบโยงได้อยู่เกาๆนะฮะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเออเผื่อใครไม่รู้ให้ข้อมูลเพิ่มคือดรเมย์คนนี้ไม่ใช่ไรเดนเมย์นะ ถึงแม้จะอยู่ในจักรวาลฮงไกเติร์ดเหมือนกันอันนี้ฮงไกเติร์ดนี่คือจักรวาลเดียวกันแต่ คนละคนกันนะครับ ไม่เท่ากัน นี่ไม่ใช่คนเดียวกันแต่ ไอ้ที่เห็นตรงนี้กองเนี้ยนี่คือคนเดียวกันนะครับ คนเดียวกันแต่คนละช่วงเวลาอ่าอันนี้คือตอนช่วง วัยรุ่น อันนี้ เอ่อตอนตอนปลายละช่วง เอ่อช่วงสงครามดวงจันทร์ช่วงบทที่สามสิบห้าบวกบวกอะไรเงี้ยเออช่วงบทที่บทที่สู้บนดวงจันทร์แล้วก็อันนี้ก็คือตอนโตแล้วเป็นเป็นเป็นอาจารย์สอนที่เซนเฟรย่าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นละแต่ละช่วงวัยก็เลยหน้าตาไม่เหมือนกันนะฮะอ่ะ เอ่อน่าจะเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของต้นไม้จินตภาพและ ทะเลควอนต้าละมั้ง ผมไม่รู้ว่า เอ่อมันช่วยได้แค่ไหนนะเอาเป็นว่าประมาณนี้ ทีนี้กลับมาที่ตรงนี้ก่อน ที่ที่ผมอยากจะโฟกัสตรงนี้คือ โลกที่หลากหลาย นอกจากโลกจริงทะเลควอนต้าแล้ว มันจะมีโลกดิจิตอล โลกดิจิตอลอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น Elysian Realm Elysian Realm เนี่ยมันเกิดจากข้อมูลที่ backup ไว้ของเหล่าวีรชน ทั้งหลายนะครับเดี๋ยวนะผมว่ารูปมันไม่พอ ขอเพิ่มรูปเอ่อ ขอเพิ่มเพิ่มรูป Elysian Realm อันนี้ จึ๊บอ่ะขอเพิ่มรูปนี้หน่อย ซึ่ง เอ่อ ที่ได้เห็นแก๊งเนี้ย ในเนื้อเรื่อง แล้วเป็น playable ด้วย ทั้งหลายเหล่านี้ครับ เป็นแค่ข้อมูล ไม่ใช่ตัวจริง ดังนั้นเฮ้ยพอมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะโยงกลับมาว่าเฮ้ย ข้อมูล เป็นแค่ข้อมูลแต่ playable และเล่นได้ เล่นได้และอยู่ในเนื้อเรื่องหลักแต่ไม่ใช่ตัวจริงนะ พวกนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะครับ ไม่ใช่ตัวจริงแต่เป็นเรื่องราว ของตัวจริงมีความรู้ความสามารถของตัวจริง ประมาณหนึ่งละมั้งเพราะว่าเขา backup ข้อมูลมาคือมันเป็นมันเป็นข้อมูลที่ เหล่าวีรชนเขา backup ข้อมูลตัวเองเอาไว้ก่อนที่ตัวเองจะตายไปนะครับตายไปจริงๆอะนะเออดังนั้น ตอนที่เล่นในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้เหี้ยตอนนั้นมีเควินสองคนคือเควิน ที่เป็นข้อมูลกับเควินอีกคนหนึ่งที่เป็นเออหัวหน้า World Serpent ณตอนนั้นนะครับมันก็จะเดินไปเดินมาอยู่ในนั้นนะแล้วคุยกับไรเดนเมย์ นะครับ เอ่อทีนี้เนี่ย อ่ะมีคนมีมีคนที่ถามผมกันว่าเอ้ยยาเอะยาเอะแล้วล่ะแล้วและยาเอะล่ะเพราะว่าเขาเห็นยาเอะในเนื้อเรื่องหมู่บ้านยาเอะกับยาเอะที่เป็นวีรชนเขาถามผมว่าเอ้ยแล้วนี่คนเดียวกันไหมผมก็บอกว่าไม่คนละคนกัน เอ่อข้อมูลอีกอย่างที่ผมอยากจะเพิ่มคือ โลก หรือคอนเซปต์ของค่าย HoYoverse เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าซัมซาระหรือว่าวัฏสังสารหรือว่า เอ่อการเวียนว่ายตายเกิด อะไรประมาณนั้นนะคือ คนคนหนึ่งอ่ะตายไปแล้ว เกิดมาใหม่ อาจจะเป็นหน้าเดิมชื่อเดิมแต่ให้นับว่าเป็นคนละคนกันเหมือนกับกลับชาติมาเกิดใหม่ก็ได้แต่ว่า เออ ไม่ใช่คนเดิมแล้วก็ถือว่าเป็นชีวิตใหม่แล้วก็เริ่มใหม่แต่ ชะตากรรมอาจจะเหมือนเดิม เช่นยาเอะคนนี้ ผมสปอยได้ไหมวะ เอาเป็นว่ายาเอะคนนี้มีน้องสาวแล้วก็ชะตากรรมก็คือ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนชาติไหนชะตากรรมก็ไม่ดี ตลอดไป ก็หวังว่าจะมีสักจักรวาลผมไม่แน่ใจว่าในเกนชินเนี่ยยาเอะคนนั้นน่ะ เขาจะมีพี่น้องไหม หรือว่านับไซกุเป็น พี่น้องไหมวะ ไม่แน่ใจเออเออเออแต่เอาเป็นว่าช่างมัน ตรงนี้ก่อนนะครับผมแค่จะอธิบายคร่าวๆว่าเกมค่ายเนี้ยมันชอบเล่นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด อย่างเช่นในเกนชินนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ดวงดาวแล้วก็ เอ่อสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ชะตากรรมที่ คือเหมือนกำหนดไว้แล้วอะไรเงี้ยอย่างเช่น เอ่อ ที่ที่เป็นโมนาเขาจะพูดถึงเรื่องการทำนายดวงของดวงดาวครับคือเขาแค่มองภาพดวงดาวบนท้องฟ้าว่าเนี่ยดวงดาวของคนคนนี้มันเป็นยังไงเพราะว่า เอ่อ ดวงดาวบนท้องฟ้าจะสะท้อนให้เห็นถึงชะตากรรมของคนคนนั้นเสมอ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันคล้ายๆกึ่งๆว่ามันล็อกล็อกดวงไว้แล้วว่าคนคนนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้ตัวนั้นไม่ใช่ประเด็นผมผมไม่ได้อยากจะพูดตรงนั้นเป็นรายละเอียดทีนี้เนี่ยอ่ะ ผมมีโลก ที่เป็นข้อมูลและเป็น playable ได้ คือ Elysian Realm แล้วใช่ไหม มีอีกครับมีอีกกรณีหนึ่ง ล่าสุดก็คือเนื้อเรื่อง part สองของ Honkai Impact Third ก็คือเนื้อเรื่องบนดวงดาวอังคารนะครับหรือว่าดาวโลซิง อ่ามันคือดาวอังคารนี่คือดาวอังคารนะครับซึ่งดาวอังคารเนี่ย แตกสลายเขาเรียกว่าอะไรแพ้สงครามฮงไกคือมันย่อยยับไปแล้วเว้ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือคือผมยังไม่กล้าฟันธงเท่าไหร่เพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อยๆเปิด เฉลยมาทีละนิดทีละนิดแต่ทีนี้เนี่ย เนื้อเรื่องบนดาวอังคารนะครับตอนนี้มัน ใช้ เอ่อการเดินเรื่องที่ว่า ทั้งหมดที่เราเจอในดาวอังคารเป็นแค่ข้อมูล ของคอมพิวเตอร์ควอนตัมขนาดยักษ์ ตัวละครที่เราเจอใน part สองทั้งหมด จะนับว่าเป็นตัวละครที่เป็นข้อมูล เอ่อแป๊บนึงนะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเปิดเกมทิ้งไว้อยู่ ผมขอสลับเข้าไปในเกมแป๊บหนึ่ง เอ่อเกมเกมเกมอยู่นี่อ่ะ จึ๊บ ซึ่ง ตัวละคร part สองมีไหนบ้าง เอ่อ ติ๊กอันนี้ให้หมด อ่ะวงแหวนดาราฮึบ นี่คือตัวละครตัวละคร part สองทั้งหมด ตัวละคร part สอง ตอนนี้ เอ่อคนนี้ขอยังไม่นับก่อนแล้วกันนะ คนนี้คนนี้มีประเด็นนิดหน่อยเขาเขาหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เนี่ยอ่ะ นี่คือตัวละคร part สองที่อยู่บนดาวอังคารเนาะตัวละครบนดาวอังคารก็จะมีประมาณนี้ สามคนนี้หลักๆอ่ะเพราะว่าที่เหลือ ไม่ใช่อ่ะไอคนนี้ด้วยอ่ะแถมก็ได้ก็ได้อ่ะสี่คนบนสี่คนด้านบนเนี่ยเป็นตัวละครของดาวอังคารครับ ซึ่งเนี่ยก็ playable ก็เล่นได้ แต่ว่า ตอนที่เราเข้าไปในดาวอังคารตอนที่เริ่ม part สองเนี่ยในเรื่องเนี่ยเรายังไม่โดนเฉลยนะว่าเขาเป็นตัวละครของข้อมูลคอมพิวเตอร์ควอนตัม คำว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์ควอนตัมเนี่ยคืออะไรคือ คือเราเหมือนกับ มันเป็น world setting ที่แบบ เอ่อตัวละครหลักของเราแก๊ง แก๊งจากโลกอันนี้คือแก๊งจากโลก มีสามคนนี้ สามคนนี้หลักๆอ่ะและจริงๆมีแค่สองคนคือเฮเลียกับคอราลีสองคนนี้เป็นวาคิเรียจากโลก ส่งจากโลกไปไปไปสำรวจดาวอังคารแล้ว จู่ๆก็หลงเข้าไปในข้อมูลซึ่งตอนที่หลงเข้าไปอะครับ เอ่อคนเล่นจะยังไม่รู้แต่นั่นแหละคือการเข้าไปในข้อมูลจริงๆแล้วอ่ะสองคนนี้เขา เขาไปเจอข้อมูลก่อนแล้วเขาก็กลับไปที่โลกก่อน แล้วก็ดึงข้อมูลนั่นน่ะซิงค์มาที่โลกเพื่อที่จะสามารถเข้าไปในระบบของดาวอังคารได้เหมือนกับ login ซึ่งให้คิดง่ายๆว่าตอนนี้ดาวอังคารครับเป็น เกมขนาดใหญ่ มากๆเอ่อ เดี๋ยวนะขอโทษนะอ่ะเป็นเกมที่ใหญ่มากๆเกมหนึ่ง เป็นดาวอังคารรูปไหนดีวะผมไม่ผมผมก็พยายามหารูปนะแต่แบบก็ไม่รู้จะใช้รูปไหนรูปนี้แล้วกัน คือไอ้ดาวอังคารเนี่ยครับ เป็น เกมใหญ่ๆเกมหนึ่งที่ เราสามารถ login เข้าไป เราตายซึ่งตอนนี้แม่งมีคนตายในเกมแล้วดันมีผลกระทบต่อชีวิตจริงซึ่งผมจะยังไม่ spoil เอ่อนะ เอาเป็นว่ามีคนที่เกิดอันตรายขึ้น หลังจากตายในเกม ตอนนี้ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าใช้ได้อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ดราม่าในในคอมมูนะ ไม่เหมือนเกมอื่นนะเว้ย <laughs> คือเอ่อ คือในในเรื่องกำลังตึงอยู่ตอนนี้ว่ามีคนคนหนึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับก็เลย เอ่อเฮ้ย และไอ้ระบบนี้มันปลอดภัยจริงเหรอวะ แล้วทำไม มีคนตายในเกมดันกระทบถึงชีวิตจริงวะอะไรเงี้ยเออ มันก็เลยน่าสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วไอ้ระบบดาวอังคารตรงเนี้ย มันยังไงกันแน่ ควบคุม เอ่อ เขียนขึ้นมายังไงอะไรยังไงซึ่ง เอ่อ หลักๆผมแค่อยากจะสื่อว่า ไอเนี่ย มันคือข้อมูลขนาดยักษ์ ดังนั้น ถ้าเกนชินมันจะเป็นข้อมูลขนาดยักษ์ผมก็จะไม่แปลกใจ และในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นเว้ย มันก็ต้อง playable สิครับ นะ นี่คือมาสั้นๆกี่นาทีวะสิบแปดนาทีนั่นแหละคือผมอยากจะบอกแค่นั้นแหละคือเฮ้ย โลกที่มัน เป็นแค่ข้อมูลอ่ะ มันก็ playable นะเว้ย เนี่ยมันก็ playable นะเว้ย แก๊งนี้ทั้งแก๊งเนี่ยก็ playable นะเว้ยเออถึงแม้ว่า คือเข้าใจนิดนึงว่า third เนี่ยมันไม่ได้ขายผู้ชายนึกออกใช่ไหม Honkai Impact Third ไม่ได้ขายผู้ชายดังนั้น ดังนั้นเนี่ย คนนี้ playable เดี๋ยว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  เมาส์ ขอขอปากกาอ่ะคนนี้ไม่ แต่เรามี gameplay ควบคุมได้อยู่ให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วกัน ให้เป็นสามเหลี่ยมคือได้ควบคุมแต่ไม่ได้เล่นเป็น playable อันนี้เล่นได้อันนี้เล่นได้เล่นได้เล่นได้ เล่นได้ อันนี้ให้สามเหลี่ยมเคยบังคับแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ไอ้ข่าวปลาที่ผมจำไม่ได้วะ เอาจริงๆไอ้พวกไอ้พวกที่มีโมเดลเนี่ย เอาเป็นว่าไอ้อันเนี้ยมันไม่ playable แต่ผมจำไม่ได้ว่า คือมันนานแล้วเว้ยเออมันนานแล้วผมก็เลยจำไม่ได้เอาเป็นว่าให้จุดไป <laughs> ประมาณนี้ จะสังเกตว่าตัวละครผู้หญิงในเกมนี้มันเล่นได้หมดเพราะว่านั่นแหละคือเป้ากลุ่มเป้าหมายเกมนี้มันชัดอยู่แล้วเพราะว่า เขาทำมามีแต่ตัวละครผู้หญิงอยู่แล้วตั้งแต่แรกเริ่มนะครับก็เลยไม่แปลก นะดังนั้นอย่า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 อะไรมากมายนะครับนะประมาณนี้ ก็ จะสื่อว่าเป็นโลกของข้อมูลแต่เล่นได้ ดังนั้น สิ่งที่พวกคุณจะหวังได้ก็คือ หวัง ให้เกนชินแม่งเป็นโลกของข้อมูลเถอะ นะ <laughs> แล้วคุณก็จะสามารถเล่นได้เพราะว่าถ้ามันเกิดการย้อนข้อมูลกลับหรือว่าดึงข้อมูลออกมาได้คือคือในเกมเกนชินนะครับมันอธิบายหลายๆอย่างด้วยการเป็นดิจิตอลได้ อย่างเช่น ตัว เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ตัวควบคุมระบบหรือว่า firewall อย่างเช่นไอ อะไรนะ ไอ ไอไอเทพเทพองค์แรกที่เราเจอที่หน้าเหมือนเคียน่าผมลืมชื่อแล้วว่ะ ถ้าผมผมจะชอบจำว่าเป็นแอสโมเดเออแอสโมเดคือชื่อ ชื่อ อะไรนะ เอ่อ เทพอสูรอืมเป็นชื่อเทพอสูรแอสโมเดนะครับเหมือนแบบชื่อมอแร็กซ์หรือว่าชื่อไพมอนอะไรเงี้ยเป็นชื่อในปีศาจในคัมภีร์ไบเบิลน่ะเออผมจะจำเคียน่าตัวนั้นว่าเป็นแอสโมเด อ่าทีนี้เนี่ย ก็ได้แต่หวังว่าตรงนั้นอาจจะเป็นโลกข้อมูลเพราะว่าเอ่อนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า เราจะได้เล่นสองตัวนี้ได้นะครับหรือแม้แต่ตัวที่ตายไปแล้ว หลายตัว นึกใครออกมาวะผมผมนึกไม่ออกขอโทษด้วยแต่ว่าหลักๆประเด็นหลักๆมันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ อืม ซึ่งจริงๆแล้วโลกเออมันมีเออมันมีอันนี้อีกเอออันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็น คือตัวของแอมโฟริอัสหรือว่า อ่าในเรื่องของ Honkai Star Rail เนี่ย เรายังไม่เรายังไม่ชัดว่าไอ้โลกเนี้ย ไอ้แอมโฟริอัสเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ มันคือคือถ้าใครติดตามหรือเล่นเกมละเอียดละเอียดหน่อยแล้ว สังเกตว่าอ่าในวิทยุข่าวของตัวบนรถไฟมันจะมี ข่าวข่าวหนึ่งที่พูดถึงว่า มันจะมีดาวหนึ่งที่มันล่มสลายแล้วมัน มันไม่เหลืออะไรแล้วมันสูญสิ้นอารยธรรมไปแล้วเนี่ยแต่ว่าตัวของ Garden of Recollection เนี่ยเขาสามารถไปเก็บกู้มาได้ด้วยการย้อนคืนเขาเรียกว่าอะไรเก็บกู้ความทรงจำแล้วก็สร้างให้โลกนั้นปรากฏขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ Black Swan ทำ ตรงนี้ก็เลยน่าสนใจว่าไอ้แค่จริงๆแล้วไอ้โลกเนี้ย มันน่าจะตายไปหมดแล้ว มันน่าจะจบไปแล้วเรื่องราวของตรงเนี้ยแต่ว่า ก็เห็นไหมล่ะว่าเราก็เล่นได้เราก็ได้ Playable Aglaea มาเดี๋ยวเราก็จะได้เล่น Tribbie เดี๋ยวเราจะได้เล่น Mydeimos และ Castorice และอื่นๆอีกมากมายในอนาคตซึ่ง หมายความว่า เอ่อ ถ้า เนื้อเรื่องมันจะให้เล่น มันก็เล่นได้ แม้ว่า จะตายไปแล้วหรือดาวมันจะล่มสลายไปแล้วแต่ถ้า อย่างอันนี้อย่างอย่างเนื้อเรื่องของ Star Rail เนี่ยก็จะใช้ เรื่องของความผ่านความทรงจำ มาดึงให้ตัวละครนั้น playable ได้เนาะส่วนอ่าอันนี้ก็จะเป็นทะเลข้อมูลเออไม่ใช่สิเออเป็นคอมพิวเตอร์ที่ backup ข้อมูลไว้ของเหล่าวีรชนทั้งหลายนะครับก็สามารถเล่นได้ playable นะครับ อย่าง คอมพิวเตอร์ควอนตัมขนาดยักษ์ก็ทำให้ playable ได้ก็คือเล่นได้นะครับ ดังนั้น ก็ได้แต่หวังว่า ตอนนี้เกนชินเนี่ย ผมยังมองว่าโลกของเกนชินเป็น โลกที่อยู่ในทะเลควอนต้าอยู่ อาจจะโดนสร้างขึ้นมาโดยอะไรสักอย่างซึ่ง เอ่ออย่าลืมนะครับโลกเกนชินเนี่ยแม่งไฮเทคกว่าที่คิด ไฮเทคมากมีดาวเทียมคือถ้าใครเล่นไอเรืออสรพิษกลางเวหาอะไรนั่นน่ะไอ ไอ quest โลก quest โลกของมังกรอ่ะไอ ผมลืมผมลืมชื่อเอาเป็นว่าไอไอไอโอสกานาลานเออนั่นแหละไอไอ quest นั้นน่ะ เราจะเจอดาวเทียมขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือเทวัตที่แบบลอยอยู่สูงมาก ดีไม่ดีแม่งสูงพอๆกับเซเลสเทียเลยด้วยซ้ำไม่แน่ใจเพราะว่าเราเรายังไปเซเลสเทียไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับ แต่คิดว่าเป็นไปได้เนาะเออ มันทำให้เรารู้ว่าเออแค่โลกโลกเทวัตที่แม่งไฮเทคชิบหายเลยเพียงแต่ว่ามันเหมือนโดนใส่ฟิลเตอร์ว่าอ๋อ มัน เอ่อแทนที่จะเป็นเหล็กเป็นโลหะมีสายฟงสายไฟดูเอ่อเป็นแฟนตาซีไซไฟอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเหมือนเหมือนโดนใส่ฟิลเตอร์ให้มันเหมือนเป็นหินหินมันดูโบราณเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็เลยทำให้เหมือนอาจจะโดนหลอกหลอกตาด้วยความแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะ แฟนตาซี ซึ่งจริงๆแฟนตาซีมันก็ค่อนข้างกว้างนะครับว่าแฟนตาซีเนี่ยเออแต่ว่า นั่นแหละนะครับเอาเป็นว่ามันยังดูไม่ไซไฟเท่าไหร่สำหรับเกนชิน แต่เนื้อแท้แล้วจริงๆผมมองว่าแม่งแม่งแอบไซไฟเอาเรื่องอยู่นะเกนชินเนี่ย มีข้อมูลมี เอ่อผู้ควบคุมระบบมี เอ่อ firewall มีนู่นนี่นั่นน่ะคือแบบ ถ้าให้ดูกันดีๆแล้วอ่ะเกนชินมันค่อนข้างเหมือน โลกข้อมูลขนาดใหญ่ เหมือนกัน นะดังนั้นเนี่ย ก็ ขอให้กาวนี้มันมีความหวังตรงที่ถ้าโลกของเกนชินมัน เป็นโลกที่เป็นข้อมูลขึ้นมา ที่เป็นโลกที่โซนสร้างขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมก็ว่ามีหวังอยู่ว่า สองคนนี้จะ playable กลับมาได้นะครับอันนี้คือกาวสั้นๆนะครับอย่าคิดมากอย่าคิดมากย้ำนะครับผมไม่อยากให้มันเกินสามสิบนาทีดังนั้นเนี่ย ผมก็จะไปกันตรงนี้แหละนะครับ ไม่ ไม่อยากยืดเยื้อไม่อยากเว่นเวอร์มากเพราะว่า ตั้งแต่เริ่ม มันก็รู้แล้วว่า มันเลอะเทอะนะครับดังนั้นเนี่ย ฟังขำๆพออย่าซีเรียสนะครับเหมือนเป็นพอดแคสต์สั้นๆนะครับรอบนี้เพราะว่า ผมไม่ได้เตรียมข้อมูลเยอะรอบรอบนี้ยอมรับเพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรอ่ะ แค่คนที่อยากอยากได้เล่นสองตัวเนี้ย <laughs> แค่นั้นเลยเว้ย แค่นั้นเลย ดังนั้นเนี่ยเออ ก็ มีความหวังไว้ครับแต่ก็อย่าคาดหวังเยอะ เดี๋ยวจะเสียใจ นะก็ รอกันต่อไปผมยังรอซินยอร่าอยู่เว้ย ผมยังคาดหวังในซินยอร่าอยู่ นะครับ <laughs> เหมือนตอนที่ผมรอโคโคเลียใน Star Rail แต่แม่งอันนั้นไม่มีหวังว่ะดูแล้วอันนั้นไม่น่ามีหวังนะฮะกลายเป็น เอ่อ ปีศาจในแฟรกเมนทัมไปแล้วนะครับอันนั้นช่างมันเถอะนะครับ อ่ะโอเค งั้นเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผม JIMPENTO มาสั้นๆสำหรับพอดแคสต์นี้เพราะว่า กาวจริงๆและเลอะเทอะมากดังนั้นก็อย่าเอาอะไรมากเลยนะ ประมาณนี้แหละนะครับก็ถ้าพูดงงตรงไหน ถ้าเข้าใจอะไรไม่ไม่รู้เรื่องอะไรตรงก็ตรงไหนก็เอ่อลองไปหาพอดแคสต์เก่าๆผม นั่งฟังดูก็ได้อาจจะอาจจะช่วยได้ประมาณนึงแต่อันนี้คือมาสั้นๆเก่าๆแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ผม JIMPENTO ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ช่วย